ห่วย ว่าเป็นสายไฟสายมันเลย
เร็วโพด
โอ้ย อ่ะชิงว่างให้เร็วนะน้องแก้วเบียร์ องศานี่ก็ถือว่ากับพอประมาณนะครับ
บนฐานเล็กครับตุ๊กตาทอง240 50
ตุ๊กตาทอง บังไฟทองสองตัวครับตุ๊กตาทองเลขกำกับ
40 50ครับ
40 50ตาย200 เชิญ
รับทราบตุ๊กตาทองมองกันที่ครับตุ๊กตาทอง3 2 1ไปครับตุ๊กตาทอง นั่น บังไฟล้านผ้าขึ้นดีบังเครื่องน้อยขึ้นดีเนี่ยบาทเนี่ย
แชมป์เก่านะครับปีกานะครับตุ๊กตาทอง
โอ้โหแซ่บเก่าพี่น้อง
โอ้บินได้สุดๆเลยนะครับสำหรับตุ๊กตาทอง
ปีนี้
ผ้าขาวเส้นหนึ่งตั้งครับ นั่นคือที่ตำแหน่งของหัวหยองทองปุ้งขนาดหนาสอง
เอานับครับนับ หนุ่มชลบุรีนับ
หนุ่มชลบุรีครับ3 2 1ไปครับหนุ่มชลบุรี ซุปเปอร์ฝักกับซุปเปอร์ตีตามหนาสามไป ที่เหลือสามคนตามหนาสอง โอ้มีแต่ความไฟเก่งๆแรงมากมาที่นี่ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน ก้มกราบเจ้าแม่นางน้อยธรณีไหวเจ้าที่ไหวเจ้าฐานลูกหลานทีมงานคุณจักราวุฒิศรีโชระ นำบังไฟบางนี้มาจุดบูชาถวายแทนร่วมสืบสานงานประเพณีของพี่น้องชาวบ้านธาตุวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน จงโชคดี3 2 1
บั้งไฟแสนพี่น้องบั้งไฟแสน น่าจะท่วม จะไปทางไหนล่ะแสนก็ได้ แสนหายไปละ บาทโถ โอ้
3
3ละ2 1ไป
จีครับจีเลยครับจีเลย
จีเลย โอ้ย บ่เห็นเลยวันนี้ โอ้ พี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นครับ กลายเป็นผู้ประสบภัยพี่น้อง เฮ้ย สรุปแล้วบ่เห็นพี่น้อง โอ้ ตายใจหมดครับ เป็นผู้ประสบภัยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นสักอย่าง โอ้ย ตาย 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 โอ้ ไปทางไหนแล้ว บั้งไฟน่ะ โอ้ย อยู่บนนู้นพี่น้อง ตาย ตาย หายใจบ่ออกเลยบัดนี้ ตาย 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 โอ้ เห็นอยู่พี่น้อง อยู่บน บ่ได้ บ่ครับ โอ้ เห็นอยู่บ่พี่น้อง
นะครับ ที่พวกเราจัดนะครับ เป็นบั้งไฟล้านบั้งแรก
โอ้ อย่าขึ้นไปเยอะครับ อย่าขึ้นไปเยอะ
นะครับ ตามความร่วมมือเจ้าภาพ
เดี๋ยวไปขอทัดโทษเฟี้ยวเลย
กำลังใจทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านในการจัดงานในครั้งนี้
ปาโถ เห็นอยู่พี่น้อง
สุดท้ายครับ หางดูดลงแปดบ้านเลย
เนี่ยไปดาวเทียมครับ ตอนนี้ไปดาวเทียม
โอ้ ขึ้นสูง ขึ้นสูง บั้งไฟล้านบั้งแรกเด้อจ้า ว้าว สูงคัก โอ้ ยังขึ้นต่ออีกเด้อ โอ้ สูงคัก
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ธงแดงลง ธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานแอดเทวดา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ น่าจะไปเกาหลีเหนือแล้วตอนนี้ เรียกคักเองเนี่ยพี่น้อง ไปเกาหลีเหนือแล้วล่ะตอนนี้ โอ้พูดอะ ไปเกาหลีเหนือไปเกาหลีเหนือ โอ้เดี๋ยวมาทันได้ลงแล้วพี่น้อง ไก่โพด
ปิดงานนะคะปิดงานปิดงานนะจ๊ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาต ธงแดงธงสีเขียวโบกสะบัด ไปทีมงาน
มันไม่ขึ้นบ่ น้องไฟไม่ขึ้นเลย
ไปแล้วไปข้างๆนะคะ บ้างสุดท้ายนะคะบ้างปิดงานนะจ๊ะ บุญบั้งไฟล้านบ้านธาตุเด้อปี 2567 จ้า